กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับแอชชูก้าชูก้ารู้ในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในเกม Muay Thai แชมเปี้ยนนะจ๊ะ แอดพกมา สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าจุดสามห้า นะจ๊ะ รายละเอียดถึงเศษสตางค์กันเลยทีเดียวมาเริ่มต้นกันดู ตารางการจ่ายก่อนเลยนะจ๊ะ เกมนี้เล่นครั้งแรกนะคะสัญลักษณ์ Y เป็นเข็มขัดแชมป์นะ scatter เป็นนักมวยต่อยกันนี่นะจ๊ะ ตัวจ่ายแพงสุดจะเป็น ผู้ชายสองคนนี้ โอ้โห ฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินเอง แล้วก็มีกำปั้นกำปั้นกางเกงนะจ๊ะสองสี เอ เค คิว เจ ฟีเจอร์นักสู้ เขาบอกว่ายังไงเนี่ย มี Y สามตัวใช่ไหม สามตัวสี่ตัวห้าตัวหมุนฟรีแปด แปดรอบสิบสองรอบแล้วก็สิบห้ารอบตามลำดับนะคะ สัญลักษณ์ Y จากฟีเจอร์นักต่อสู้จะเริ่ม หมุนฟรีใดๆอยู่บนเพลาสัญลักษณ์ Y combo จนกว่าจะเจอจะจบหมุนจะจบการหมุนฟรีโอ้โห แอดตกภาษาไทยโอ้มี combo Y ด้วยนะทุกคน วันนี้ชูก้าจะมีโอกาสได้ดูหรือเปล่าสัญลักษณ์เป็นแบบลายเดิมพันนะคะ โอ้โหเสียงเหมือนคนต่อยกันจริงๆอะ่ะ มาเริ่มต้นไม้หนึ่งรั้งเกิร์ของแอดก่อน สี่หมุน เปิดเทอร์โบพาม พาม โอ้กำปั้นกำปั้นโอ้โหยังไม่ได้สักดอกเลยนะเธอ สองพันกว่าของเราวันนี้จะได้ดู combo Y หรือเปล่านะ อืมอืมอืมวายลงมาสามตัวตะเกีย แต่ไม่ได้อะไรเลยอู้ โอ้โห scatter scatter ลงมาหน่อย อืม scatter ลงแล้วครับผม อ้าวฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินต่อยกันแล้วนะจุดนี้แล้วยังไงต่อสานาการหมุนฟรี เริ่มเลย โอ้โหเขาลอยมาแล้วเขาลอยแล้วยังไงต่อโอ้โหโอ้โหยังไงไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น เอาน้ำเงินก็ไม่ยอมเขาลอยเช่นกันเอาโยนวายมา combo วายแล้วได้ดูแล้วสองตัวไม่มีต่อเลย อุ้ยสวยดอกนี้แต่จ่ายตัวถูกจัง เอา อู้ combo วายสี่ตัว หมุนสุดท้ายอุ้ยโอ้โหยังไม่ถึงไหนเลยโอ้โหโอ้โห combo ไว้กี่ตัวพาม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 หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ยแปดตัว combo ไวได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์โอ้โห ไม้ห้าของเราหนึ่ง โอ้โหสองร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์อู้เลิศ ขอดูอีกทีนึงได้ไหมอ่ะไม้ห้าของเราถือว่าไม่แย่นะทุกคนโอ้โหล่ำมาแต่ไกลเลยอะ Muay Thai แชมเปี้ยน เปิดเทอร์โบหรือไม่เปิดรู้สึกไม่ต่างเท่าไหร่เลยโอ้โหเอาเอาเอาโอ้โหลั่นไวมาโอ้โหดอกนี้สวยงามก้นตัวครับผม สามร้อยกว่าสี่ร้อยไปแล้วโอ้โห big win แล้วครับผมสี่ร้อยสามสิบสองโอ้ไม้สิบเบอร์ไม้สิบเด้อ โอ้ Muay Thai แชมเปี้ยนเอาเอาต่อยต่อโอ้โหเลิศ แต่จ่ายแต่ตัวถูกอะ ไม่สิบพันหมดไปไม่สิบพันหมดไปแอดปรับขึ้นเลยไม้สามสิบเลยแล้วกัน ความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะไม่แนะนำไม่ทำตามบู้ สิบหมุนไป อือหืออือหืออือหือต่อยกันอีกทีนั้นแหละอู้หูวายลง สวยงามร้อยแปดสิบเจ็ดอู้เลิศ โอ้ โอ้โหแล้วไม่ไปต่ออ่ะ โอ้ หมดไปแล้วไม้สามสิบโอ้โหไม้ห้าสิบเลยแล้วกันเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะย้ำย้ำ โอ้อยากดูแบบปื้มบั้มซัมเบ้ตะกี้อยากดูเขาต่อยกันน่ะอยากเห็น scatter ลง scatter ลง scatter ลง อยากดูเข่าลอยนะ โอ้โห วาย combo อยากดูวาย combo สักทีเกมนี้ซื้อ feature ไม่ได้ใช่ไหม ไม้ห้าสิบเลยนะ เดี๋ยวทุนเราหดตดหายขออนุญาตปรับลงไม้ยี่สิบสักสามสิบหมุนนะคะ ต้องลุ้นให้ scatter ลงสามรอบสามตัวขึ้นไปนะ อยากเห็นอีกสักครั้งอ่ะอยากดูเขาตีกันเขาลอย อืมอืมอยากดูวาย combo วาย combo จะได้ดูไหม อืมอืม เอา scatter ลงแล้ว วาย combo จะได้ดูไหมวาย combo จะได้ดูไหมมายี่สิบแล้วนะดอกนี้โอ้วาย combo โอ้โหน้องแดงเขาลอยมาแล้วโอ้โหไวคอมโบมาสองตัว ขอไวคอมโบอีกสักรอบที่แล้วแปดตัวรอบนี้ขอ สิบกันสักสิบตัวเลยได้ไหม โอ้โหไวคอมโบมาสาม สองมูลสุดท้ายขอไวคอมโบอีกโอ้โหสวย อีกหนึ่ง ไวคอมโบเพิ่มไหมโอ้โหไวคอมโบมาสามเท่านั้นหมุนสุดท้ายแล้วจริงๆ โอ้โหหนึ่งศูนย์ห้าถือว่าไม่แย่เท่าไหร่แต่เลอะแต่อยากได้บุ้มบัมซัมเบ้กว่านี้นะ โอ้ดอกนี้เรามาแปดร้อยสี่สิบรับรางวัลมาก่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงโอ้ยังคงไหลต่อ มายี่สิบ ยังมีความรู้สึกว่ามันจะปังปูริเยวาตานาเบะไอโกะอ่ะ อยากดูไวคอมโบไวคอมโบ ต้องลุ้นเป็นลายเดิมพันนะทุกคนจริงๆเกมเนี้ย เอาวายมาวายมาน้องวายมาแล้วโอ้โหแต่ไม่มีตัวจ่ายต่อ โอ้เราลืมดูทุนเลยนะ กำไรเราหดไปแล้วนะตอนนี้ไม้สี่สิบของแอดอุ้ยอุ้ยโอ้โหวายคอมโบอีกทีไหม โอ้โหสวยดอกนี้ได้มาสองร้อยยี่สิบ เอาต่อเอาต่ออีกสักทีเอา อ่านเองนะณจุดนี้ โอ้พามพามทุนหายเป็นอะไรเลย โอ้โหวายดอกนี้ได้ได้ร้อยหกสิบ อือหือวายสวย ต้องมีวายอีกอ่ะมันถึงจะจ่ายอ่ะ โอ้โหแอดแอดจูก้าเริ่มหัวร้อนแล้ว โอ้โหวายสวย เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าขอวายสวยๆอีกทีได้ไหมเฮ้ยอย่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินโอ้โหสวยค่ะรับมาหนึ่งร้อยแปดสิบเท่านั้น โอ้ทุนเราไปแล้วนะเนี่ยตอนนี้ทุนเรากินไปแล้วนะอู้อุ้ยวายสวยโอ้โหดอกนี้สวยงามรับมาห้าร้อยเก้าสิบอู้ขออีกที โอ้โห scatter ลงแล้วโอเค มารอลุ้นกันรอบนี้จะเป็นยังไง ขอแดงเข่าลอยและน้ำเงินเข่าลอยอีกสักทีขอวายคอมโบสวยๆ เกินสักสามตัวได้ไหม โอ้โหว่าวรัวไปแล้วสาม วายคอมโบวายคอมโบ อืมสองหมุนสุดท้ายไม่ได้ดู wild combo แล้วเนี่ย ได้มาสองตัวอู้ยอุ้ยยังดี หมุนสุดท้ายของ wild combo อีกโอ้ย โอ้โหคิดว่าจะกำไรนะ แอดูจะขาดทุนนะแอทูก้า โอ้โหได้มา wild combo สองตัวเท่านั้นน่ะโว้ยังไหนเนี่ยไม้ลดลงแล้วกัน ไม้สามสิบ ขอทุนขึ้นมาก่อนขอทุนขึ้นมาก่อน โอ้โห scatter ทั้ง scatter ทั้ง wild ไม่จ่ายเลยอะจ่ายแต่ว่าไม่แตกอะ ไม้สามสิบเลยนะ ตกลงไม้สิบเลยแล้วกันแล้วก็จุดนี้ อือหือ โอ้โหรอบนี้เอายังไงไม้สิบ จะจ่ายไหมนะได้ลุ้นแล้วนะรอบสุดท้ายแล้วค่ะไม่ไม่ลุ้นต่อแล้วจริงๆถ้าเกิดไม่จ่ายนะ เอา wild combo ดอกแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้วขอตัวถัดๆไปด้วยนะ โอ้โหน้องแดงเขาลอยพาม แดงเขาลอยสองตัวเอา พามพามนั่นแหละ โอ้โหสวยงามดอกนี้ต้องกำไรนะ ดอกนี้ขอทุนคืนดอกนี้ขอทุนคืนโอ้โหสวยค่ะ โอ้โหได้อีกสองตัวน้อง wild combo เอา ก้อนโตสิคะก้อนโต สองร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้ไม่โตเท่าไหร่ ขออีกยังคงเหลืออีกสองหมุนขอ wild combo เต็มกระดานเลยได้ไหม wild combo wild combo wild combo โอ้โห เอา หมุนสุดท้ายแล้วโอ้โห ถือว่าถือว่ายังไงถือว่าตอนนี้ได้มาอีกนิดนึงเอาอีกดอกไม่ได้หรอโอ้โหหมดแล้ว โอ้โหกำไรแล้วครับผมดอกนี้หนึ่งหนึ่งแปดห้า ถือว่ากำไรแล้วแอดพวกมาสองพันนี้นิด เอาให้หมุนต่อหมดหมดครบสิบโอ้กำไรแล้วต้องถอยนะจ๊ะแอดบอกแล้วว่าหมุนเข้าฟีเจอร์รอบนี้พอเลยมีสติก่อนสตาร์ทนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมว่าเราได้เราต้องถอยนะคะอย่าอยู่นานอย่าหัวร้อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะ โดนกินแกะเป็นเกลือเอานะ ขออนุญาตจากลากันตรงนี้นะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดทุกก้าแล้วก็เพื่อนพ้องพี่น้องทุกช่องด้วยนะทั้งแอดโอแอดงอนะคะบอกว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ